อ่ะมาครับเรามาแนะนำรุ่น Spaeccab S นะครับรุ่นนี้เป็น S 2022 นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถคันที่ผมขายคันสุดท้ายคันที่ 4 ของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ รุ่นนี้ถามว่าลูกค้าดาวน์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลูกค้าประกอบอาชีพอะไรนะครับ บางคนอาจจะ อยากทราบนะครับ รุ่นนี้นะครับลูกค้าดาวน์ที่ 10%นะครับรุ่น 2022 นะครับอาชีพที่ลูกค้า ประกอบอาชีพก็คือเป็นอาชีพ พ่อค้าแม่ค้านะครับ มีทะเบียนการค้านะครับ แน่นอนนะครับว่าในเรื่องของการซื้อนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลย เพราะอะไร เพราะว่า 1ผู้เช่าซื้อมีอาชีพชัดเจน 2 มีหน้าร้าน 3 มีทะเบียนการค้า 4 ที่สำคัญก็คือมีประวัติการผ่อนชำระดีนะครับ อันนี้ดาวน์ 10%นะครับ ใช้เงินรับรถอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ ค่างวดนะครับ ผ่อน 7 ปี 84 เดือนนะครับ ตกเฉลี่ยเดือนละ 9,000 กับ 6 บาทนะครับ อันนี้นะครับผม ยื่นเรื่องนะครับ ถามว่ายื่นเรื่องใช้ระยะเวลาในการยื่นเรื่องนานไหมนะครับ คันนี้นะครับใช้ระยะเวลาในการยื่นเรื่องทำเรื่องนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3-4 วันเท่านั้นเองนะครับ พอไฟแนนซ์นะครับเก็บเอกสารไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน แล้วก็มี ทะเบียนการค้านะครับ ทะเบียนการค้าแล้วก็พวก statement อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้คนค้ำนะครับ ดาวน์ 10%นะครับ ไม่ได้ใช้คนค้ำซื้อคนเดียวนะครับ พอทำเรื่องเสร็จไปปุ๊บนะครับเขาก็ส่งเรื่องไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ checker ก็ไปตรวจสอบหน้างานนะครับ ตรวจสอบร้านค้านะครับ แล้วก็บ้านลูกค้านะครับ ไม่ถึง 1 วันนะครับ ก็อนุมัติสินเชื่อนะครับ แล้วก็ทำให้ผมได้ปิดยอดขายครบ 4 คันนะครับ อันนี้นะครับนี่ SDA เอ้ยไม่ใช่ SDA นะครับ เป็น Spaeccab S นะ เห็นไหมตัวมือเปิดตัว ฝาท้ายนะครับ ไม่มีกล้องนะครับตัว S นะครับ ไม่มีกล้องนะครับ มันก็เลยทำให้นะครับ ลูกค้าได้ดาวน์น้อยนะครับ ดาวน์ 10%นะครับ ปกติรุ่นนี้นะครับ ดาวน์ 10% SDA นะครับ จะดาวน์อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับ แต่คันนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าส่วนลดอะไรมันก็เยอะขึ้นมาเนาะนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นรุ่นเก่านะครับ มันก็เลยทำให้ลูกค้าดาวน์ 10%นะครับ ใช้เงินรับรถอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ ไม่ได้เน้นออปชันอะไรเป็นพิเศษนะครับ เน้นการเฉพาะการใช้งานนะครับ เน้นการใช้งานขอแต่ว่าเป็น cab ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ รุ่น Spaeccab S นะครับ ยังมีให้ลูกค้าเลือกอยู่หลายคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีบรอนซ์นะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามผมนะครับ บนรูปโปรไฟล์นะครับ ที่เบอร์โทร 0942866626 นะครับ หรือก็ inbox นะครับ เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผมโอเค ผมจอห์นวิจพาสนะครับ ก็ยินดีให้บริการให้คำแนะนำลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ